FC คันนี้ขายถูกที่สุดในตลาด ผมแอบกระซิบนิดนึงนะ ว่าผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,500 เอง คันนี้เป็น Honda Civic FC ที่ผมขายถูกที่สุดตั้งแต่ผมขายมาเลยนะ ราคาตลาดแล้วขายอยู่ประมาณ 500,000 บวกลบ แต่คันนี้ผมขายแค่ 400,000 กลางๆเลยไม่พอนะ คันนี้ได้สีขาวด้วย กับคันนี้เลยนะครับ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ FC อยู่แล้วนะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆ โครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้ รถคันนี้พอเป็นสีขาวแล้วเนี่ยรถมันดูสวยกว่าสีอื่นนะ ส่วนตัวนะผมชอบสีนี้สุดเลยเวลาเป็น Civic FC ถ้ารถผ่อนแค่ 7,000 เนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากเลยนะ แล้วทุกคนอ่ะคิดว่าถ้าผ่อนประมาณ 7-8,000 เนี่ยรุ่นไหนน่าเล่นกันอีก ด้านท้ายของ Civic FC เนี่ยสัญลักษณ์ก็คือตัวไฟที่เป็นตัว C แบบนี้ แต่ถ้าใครกังวลนะครับเห็นว่าผมขายถูกไม่ต้องกลัวนะครับรถที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ของเรานะครับมีการรับประกันหากพบภายหลังว่ารถคันนี้ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากรอไมล์เนี่ยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100% ภายในเนี่ยออกแบบเป็นโทนสีดำนะครับเบาะรุ่นตัว E เนี่ยจะเป็นเบาะผ้า แล้วก็พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะครับใครได้ไปเนี่ยผมว่าบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลย คันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่ 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,500 บาท และเน้นอีกทีนะครับว่าคันนี้ราคาถูกที่สุดในตลาด โปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ 999 บาท สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้